สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่สวัสดี ทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า ทุก subscribe ที่เขามาให้กำลังใจยายติ๋วเนาะค่ะเนาะมากินข้าวจ้ะอ่อมจ้ะอ่อมแล้วแล้วบัดนี้กินจ้ะอ่อมจานเดียวลูกโดดอีหยังกะมีค่ะซ้อนจากข้าวเหนียวหนึ่งกระติบอย่ายายกินแล้วเด้อค่ะเด้ออ่าข้าวฮ้อนๆจ้ะมาอืมอ่อมฮ้อนๆข้าวฮ้อนๆอ่อมแล้วกินข้าวจ้ะอากาศเย็นได้เฮ็ดได้กินมันก็เลยฮ้อน <laughs> เอาแต่ผ้าคล้องคอไว้ให้มันอุ่นจ้ะนี่เด้ออ่อมยายอ่อมแห้งๆจั่งซี้ล่ะอืมแซ่บจ้ะอืมไปเด้อบัวไหลเด้อ
จ๊ะเอ๋
สวัสดีจ้าด้วย
สวัสดีค่ะน้องว่ามาเข้าด้วย
อืมน้องพากินข้าวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่อมเนื้อ
นี่ถอดเสื้อแบบนี้เลย
ลูกโดด ห่อน <laughs> ห่อนอ่อม
ไม่ได้แบบนี้ดิ
ผักซี่ใส่น้ำบัวไหล
พ่อดูพ่อ
ปลาลูก
แบบเดี๋ยวสิออกวีซ่าให้เด้อบัวไหลเด้อจะกลับเยอรมันเด้อ
พ่อ
หืม
พ่อไม่ได้เอานมมาให้หนูนะ
อืม
เอาเหรอ
ลูกโดด
เจ้ากล่องไหนมากินเลยก็ได้ปะ
อ่ะหนูเก็บตังค์ให้
ว่าจ่ายตังค์ให้พอเออไปเอาวัวแดงมา
ไม่เอาวัววัวแดงมันหมดวัวแดงนมมันหมดอ่ะ
ช็อกโกแลตก็เอามากินหรอกไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดิคนแรกน้องเฮาไม่ได้โดนบนน้องเฮาเอาเอาอะไรดีนะเอาโฟมมด
แซ่บจ้ะแซ่บ
เอาโฟมมดดีกว่าบอกแกนี่
เผ็ด
พ่อตื่นหมดแล้วนะ
ลูกโดดพริกจินดาแล้วจ้ะ
ไม่ใช่ยังไม่ได้น้ำพาต้องเอา
เนื้อพลอย ไม่เนื้อลาบ เพิ่นซอยละมีสามสิบกีบมีผักขี้ริ้วมีตับ
เอาไปใส่ถ้วยมากินมา
<laughs> อืม ลูกโดด เสียงตู้แซ่ได้จ้ะตัด
ปักกับปุตุปัตตั ยายกินได้กี่คำแล้วอ่ะ
สวยย่ายย่ายเผ็ด <laughs> นั่งดัก อันนี้คู่ข้างหน้า สามสิบหยิบ หรือผ้าขี้ริ้ว ตับ <laughs>
โอ้ยไฟไม่ทันคนไม่ทัน
ข้าวเหนียวเขาไหมมันห่อน
โฆษณาแล้วรีโมท
เอาน้องพาไปให้ยาย
พ่อมีโฆษณา
วางไว้นั่นแหละวางไว้นั่นแหละ
พ่อวางไว้นี่เลย
อืมวางไว้ก็วางไว้
พ่อจ๋า
จ๋า
รีโมทอยู่ไหนโฆษณาน่ะ
จักเหลียว
เล่น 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 เอ๊อยู่ไหนนะ มันอยู่ไหนอะพ่อ มันอยู่ไหนหรือว่าพ่อจับเอาไป
โทรหามึงดู
หนูไม่เห็นน่ะรีโมทมันไม่มีรีโมท
โทรหามึงตัว
ไม่รีโมทมันไม่มีโทรศัพท์
ก็เมื่อกี้หนูเบาเสียงอันนั้นดิที่ต้องเก้าอี้ เก้าอี้เนี่ย เอาย่ากินเขาคือว่าใส่แม่ช่วงนี้โควิดเด้
เอ้าควรจะกินข้าว ใครเขาจะใส่แมสกินข้าวมึง
เอาก็ต้องใส่แมสไว้ตลอดไม่ใช่เหรอโควิดอ่ะ
ไม่ใช่อยู่ที่บ้านใส่ใส่ไม่ได้แต่ถ้าแต่ถ้าใส่
บอกพ่อน้องพาวใส่
ถ้าถ้าใส่ตอนกินข้าวอ่ะควรจะกินข้าวยังไงมึง
เอาก็มันโควิดนะ เราก็ต้องใส่หน้ากากตลอดปะ
มาอีกแล้วเรื่องของฉัน
ก็เปลี่ยนเพลงดิ
มันมาเองน้องพาวไม่ได้กดน้องพาวไม่ได้กดเปลี่ยน
อืม
เอาคืนด้วย
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อสุขุสุขคนจ้ะ
บอกว่าไม่แต่ใจมันบอกว่าได้ อยากเจอรักไม่ต้องกลัวเสียใจฉันไม่กล้ารัก
แม่หวานคุณย่าป้าวันวัน เรือดาว น้องแอน จุลี่ นิยาม
ก็คนมันรักสักอย่าง
ตาสองตา
แต่ใจมันรักสักอย่างดูสิมันจะยากเท่าไรโอ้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 
น้องบานเย็น น้องข้าว
โอ้โอ้ มันก็ไม่ยากเท่าไรโอ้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  จะไม่มีใครสักคนจะจะ ต้องคนรัก ให้กันกัน
อืม ลูกโดด
เพราะฉันคือคนที่ใช่
เบิดสามหน่วยละ
มีฝันและอยู่เฉยๆก็คงเป็นได้แค่ฝันแหละเจอคนที่ใช่แล้วมองเฉยๆก็คงเป็นได้แค่เพื่อนแหละถ้าชีวิตนี้คง
ได้
ได้ไปยังไง
งัวลาดงัวบ้านเฮาจังแซ่บเด้อจ้ะ
ถ้าฉันไม่ได้ฝันมันก็คงเบื่อจะตาย
หอม บ่คือพวกโง่งัวนมงัวแก่ที่ว่าเขาเจ้าฆ่าแล้วมาขายอยู่นำมัน
ไม่ได้ฝันก็เพราะคงไม่ได้บอกอะไร แต่ถ้าก็ไม่ได้หนักใจใครแต่จะบอก
แมคโคร
แต่ใจมันบอกว่าได้ อยากเจอรักไม่ต้องกลัวเสียใจฉันไม่กล้ารัก
งัวนั่นกินแห้ง
จะฝัน
ครับ
เสียงใคร ไม่ฝันแล้วก็เสียหัวใจ
สามสิบกีบ
ก็มันเป็นของฉันจะฝันว่ายังไง แต่เป็นเรื่องของฉันใครจะทำไม ก็มันรักสักอย่างก็ใจมันรักสักอย่างดูสิมันจะยากเท่าไรโอ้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 
มีงัวหน่อยฮะ มันขาเป็นตัว
พ่อไปหยิบช้อนให้หน่อยหนูเอื้อมไม่ถึง
ยายจะกินต่ออยู่เด้อ จะคลิปยาวแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า
ก็มันเป็นของฉันจะฝันว่ายังไง
สวัสดีปีใหม่สุขุสุขคนเด้
ใจของฉัน
อโชคลาภเข้ามาย่ายกินลาบมื้อวานนี่มื้อแรกเนาะ
ทำไม มันรักสักอย่างแต่ใจมันรักสักอย่าง
มื้อนี้กินอ่อมจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เขามาให้กำลังใจยายจ้า
สิมันจะยากเท่าไรโอ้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  โอ้โอ้
บ๊ายบายนะคะ
มัน
รักทุกคนค่ะ
โอ้ โอ้